ร้านนี้นะฮะเป็นร้านลึกลับ เข้าไปในซอยเนี้ยของเด็ดอยู่ที่นี่ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดลุงก็ออกมาหาอะไรกิน ตั้งใจไปร้านหนึ่งครับ เป็นร้านอาหารจีนแคะเป็นพวกจีนฮักก้า ในกรุงเทพน่าจะมีไม่เกิน 3-4 ร้านนะฮะแต่วันนี้ลุงจะพาไปร้านหนึ่ง คือร้านยกฮั้วร้านนี้ถือว่าเป็นร้านที่เก่าแก่ เปิดมานานเป็นร้านที่ว่าหายากพอควรเลยอ่ะเดี๋ยวใกล้ๆเดี๋ยวลุงจะบอกอีกว่าการเดินทางยังไง ตอนนี้เอาเป็นว่าลุงจอดรถที่วัดคณิกาผลอยู่ตรงข้ามสน.พระพาชัยพอจอดในวัดปุ๊บเดินออกมานี่เลย ออกมาหลังวัดแล้วก็เดินนี่ฮะเดี๋ยวเราจะไปทางนี้กันเลย หรือถ้าจะมาจอดนี่ครับ วัดนี้วัดเล่งเน่ยยี่ จอดแล้วเดินออกประตูหลัง แต่ถ้าเราเดินจากตรงเนี้ยแยกเนี้ย คิดว่า 20 เมตรถึงแล้ว ร้านนี้นะฮะเป็นร้านลึกลับ เรียกว่าถ้าไม่ดีจริงนะอยู่ไม่ได้กันมาถึง 5-60 ปีหรอกคือซอยนี้ฮะเป็นประตูเห็นไหมฮะประตูแบบชุมชนจีนคนโบราณเลย เข้าไปในซอยเนี้ยของเด็ดอยู่ที่นี่ครับนี่ครับมันเป็นชุมชนจีนซึ่งอยู่กันมาช้านานแล้ว นี่ครับยกฮั้วถึงแล้วครับ อาม่าทันสมัยครับเห็นไหม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ต้องเห็นไหมอาม่าต้องขอกอฮอนี่ครับอาม่าคืออาม่ารุ่นแรก ตอนนี้ผมจะขอแนะนำนะนี่คืออาม่ามาลัยอาม่านี่เป็นเจ้าของร้านยกฮั้วอาม่าทำมากี่ปีแล้วร้านยกฮั้ว
60-70 ปีแล้วค่ะ
60-70 ปี
ใช่
อาม่าใช้เวลาฝึกในการทำนานไหม
เพราะว่าไม่นานหรอกเพราะว่าอาหารแค่นี้นะเราครอบครัวเราก็ทานกันอยู่เรื่อยๆใช่ใช่ใช่
ทำมาเป็นสายเลือดเลยใช่ไหม แล้วอาม่าผัดถึงตอนไหนถึงได้หยุดตอนนี้
นี่ก็10 กว่าปีไม่ได้ทำแล้วค่ะแต่
แต่ใครเป็นคนทำ
ลูกสาวลูกชายค่ะ
ลูกสาวลูกชาย
ใช่
งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูในครัวกันว่าหยกฮั้วมีทีเด็ดอะไรทำไมถึงอร่อยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับอันนี้เฮียเป็นรุ่นที่
สองครับ
2ครับนะรุ่นที่2ของหยกฮั้วซึ่งถ่ายทอดมาจากคุณแม่เรียบร้อย จุดเด่นของอาหารแคะคืออะไรครับ
คืออาหารแคะเนี่ยนะคะ
ประกอบ
มีข้าวหมากเป็นส่วนประกอบในอาหาร อันที่สองคืออาหารแคะเนี่ยมีส่วนประกอบของปลาหมึกแห้ง แล้วก็อันดับที่3ก็คือรสชาติที่มันแทบไม่ต้องจิ้มเลย มันมีรสชาติความเข้มข้นในตัวของมัน
ครับสวย
วิธีการถนอมอาหารอย่างเช่นผักกาดแห้งที่เราเห็นนี่ก็คือเป็นวิธีการถนอมอาหารที่เป็นจุดเด่นของคนแคะ
ผักดอกไอ้ผักแห้งเลย
ผักแห้งอะไร ใช่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้คือจุดเด่นของคนแคะ
นี่เรามาลองชิมกันแล้วนี่คือ
ลูกชิ้นไชเท้านึ่งค่ะ
ลูกชิ้นใช้เท้านึ่ง
อันนี้คือลูกชิ้นที่ทำจากหัวไชเท้านะคะ
เป็นเส้นไชเท้าที่สด
อืม
ถั่วกุ้งแห้ง
ใช่
ความนุ่มความเนียน ผสมกับน้ำจิ้มซีอิ๊วหวานทานแล้วมันได้ texture ทุกอย่างใช่ใช่อร่อยครับอร่อยอ่ะครับอันนี้เมนูนี่ที่เห็นนี่คือกระเพาะนะ
เหมือนกับขนมกุยช่าย ใช่
จากกระเพาะกรอบ
แต่เป็นกระเพาะกรอบนะกระเพาะกรอบนี่ทำยังไง
เปรี้ยวหวาน ใช่
มันต้องมีวิธีการแล่เรียกว่าในหมูตัวหนึ่งเนี่ยนะคะ ไม่ใช่ว่าทุกตัวจะมีอันนี้ต้องหมูที่ตัวใหญ่มากๆ
ตัว กระเพาะมันอยู่ที่ตรงหัวกระเพาะไม่ใช่กระเพาะทั้งอันนะมันตรงหัวตรงหัวใช่ไหม
โอเคอันนี้ก็คือส่วนของกระเพาะกรอบที่เอามาผัดเปรี้ยวหวานน้ำเปรี้ยวหวานของจีนแคะเนี่ยจะแตกต่างกับที่อื่นคือความเปรี้ยวจากมะน
มะนาวดอง
ใช่มะนาวดองใช่
าวดองเพราะฉะนั้นพอกินแล้วนี่สดชื่นเลยปรี๊ดเลย
อืม
เหมือนมันจุยขึ้นมาจริงๆความกรอบของกระเพาะกรุบ กรุบกรุบส่วนน้ำซอสมันนี่นะมันเหมือนเลมอนแต่มันคือมะนาวดองจีนอร่อยครับเมนูต่อไปอันนี้ก็คือทีเด็ดของที่นี่เลยเส้นหมี่ผัดข้าวหมาก
ใช่
ใช่
ใช่ไหมไอ้แดงๆน้ำแดงๆนี่คือน้ำจ
ข้าวหมาก
ข้าวหมาก
าก
ค่ะ
ข้าวหมากใช่
ข้าวหมาก
ไอ้ที่สีแดงเนี่ยเพราะว่าเรานำเอาข้าวมาจากเมืองจีนเพราะว่าข้าวของเขาเป็นพันธุ์อย่างนั้นคุณ
ใส่อังผัด
อ๋อ
ใช่
บี้ออกมามันก็จะเป็นได้สีนี้
ฟังพูดแล้วต้องลอง
<laughs>
มันมีแต่ความหอมไม่มีกลิ่นแอลกอฮอล์เลยตัวข้าวหมากที่หมักออกมากับพันธุ์ข้าวที่เขาบอกว่าข้าวนี้ต้องมีจากเมืองจีนเท่านั้นถึงจะเป็นสีนี้ได้ โอเคครับเดี๋ยวลุงก็กินต่อแล้วก็เดี๋ยวลาอาม่าตรงนี้เลยขอบคุณมากครับอาม่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณทุกๆคน
อันนี้ก็เป็นไก่บ้านอบเกลือนะอันนี้ต้องสั่งล่วงหน้านะทางร้านจะใช้ไก่สดอันนี้เป็นน้ำจิ้มเฉพาะของเขาครับ เรียกว่าผมพาใครมาหรือมากินเองทุกคนชอบเมนูนี้กันทุกคนเลยครับ อันนี้ก็คือ เป็นเต้าหู้ยัดไส้ใส่ข้าวหมากนะฮะของจีนแคะเสิร์ฟมาในหม้อดินนะฮะหม้อดินมันจะเก็บความร้อนได้ดี มันจะเดือดปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดแล้วเรากินตอนที่มันเดือดเดือดฟินจริงๆครับ ความเป็นเต้าหู้มันขึ้นจมูกเลยกับหมูสับสไตล์เป็นเต้าหู้หมูสับของแคะเนี่ยอร่อยจริงๆครับ ตะกี้ตอนกินนะอาม่าบอกว่าให้เอาเส้นหมี่นะแล้วราดด้วย นี่เลยครับ อันนี้เปรี้ยวหวานเอาน้ำจะราดไปเลย นะ อาม่าบอกว่าจะอร่อยมากก็ลองดูว่ายังไง สมกับที่อาม่าบอกจริงๆ วันนี้ลุงก็พามาร้านอร่อยร้านหนึ่งซึ่งบอกเลยว่าร้านเนี่ยยกฮั้วเนี่ยเป็นร้านจีนแคะที่เหลือแทบจะร้านเดียวที่เป็นแคะแท้ๆและอร่อยมากส่วนคลิปหน้าลุงจะไปกินที่ไหนเดี๋ยวตามลุงไปครับ